สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอวิเชียรบุรี ประจำเดือนเมษายน 2566 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 1-30 เมษายน กศน.อำเภอวิเชียรบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 สรุปยอดนักศึกษา ณ วันที่ 30 เมษายน 2566 ดังนี้ ระดับประถมศึกษา 6 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 212 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 274 คน รวมทั้งสิ้น 492 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 24 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลท่าโรงและเจ้าหน้าที่ห้องสมุด ลงพื้นที่รณรงค์การเลือกตั้ง รณรงค์การเข้าใช้ห้องสมุด และประกาศรับสมัครนักศึกษา ณ ตลาดนัดนาไร่เดียว อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ งานจิตอาสา งานกิจกรรมพิเศษ งานภาคีเครือข่าย งานอื่น งานจิตอาสา วันที่ 10 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี นำบุคลากรร่วมทำจิตอาสาพัฒนากศน.อำเภอวิเชียรบุรี งานกิจกรรมพิเศษ วันที่ 24-26 เมษายน อบรมโครงการการจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิตสมอง ผู้สูงอายุ ผ่านระบบ Zoom Meeting และ Facebook Live ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 25 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรีพร้อมด้วยบุคลากร ร่วมวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ 28 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรีพร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ วัดประชานิมิตร อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ งานเครือข่าย วันที่ 3 มีนาคม ร่วมเป็นวิทยากรโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ วัดวิเชียรบำรุง วันที่ 4 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนเมษายน ณ ห้องประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 4 เมษายน เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 5 เมษายน บุคลากรกศน.อำเภอวิเชียรบุรี เป็นวิทยากรฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพกลุ่มสตรีตำบลพุเตย ทำเสื้อมัดย้อม ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีกิจกรรมเสริมดังนี้ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมเกมดาวินชี กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการขายออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ประชาสัมพันธ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี และประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 วันที่ 5 เมษายน เข้าร่วมประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลภูขาม วันที่ 6 เมษายน เข้าร่วมประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ บ้านถิ่นไทยงามหมู่ที่ 6 ตำบลสามแยก วันที่ 7 เมษายน ประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลครั้งที่ 2 เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง ณ บ้านร่วมใจพัฒนาหมู่ที่ 12 ตำบลสระประดู่ วันที่ 17 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยส่วนราชการอำเภอวิเชียรบุรี และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ลงตรวจด่านตามคำสั่ง 7 วันอันตรายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ณ เขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ วันที่ 18 เมษายน ร่วมประชุมเตรียมจัดงานโครงการออกหน่วย บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านบุมะกรูด วันที่ 18 เมษายน เข้าร่วมประชุมเวทีประชาคมระดับตำบล การจัดทำแผนบริหารตำบล ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อรัง วันที่ 19 เมษายน ร่วมชมการประกวดสถาบันเกษตรกร ประเภทกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับเขต ประจำปี 2566 ณ ที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทอผ้าพุเตย วันที่ 21 เมษายน ครูกศน.ตำบลท่าโรงและครูสรช.ดำเนินการติดป้ายรณรงค์การใช้สิทธิเลือกตั้ง ณ หมู่ที่ 8 ตำบลท่าโรง วันที่ 21 เมษายน เข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพ ผู้ประกอบการผลิตน้ำพริกจังหวัดเพชรบูรณ์ ณ ห้องประชุมพ่อขุนผาเมือง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 21 เมษายน ร่วมกิจกรรมรดน้ำขอพรท่านนายอำเภอวิเชียรบุรี เนื่องในวันประเพณีสงกรานต์ ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 24 เมษายน ประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบล รับวัสดุอุปกรณ์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง ณ กศน.ตำบลโคกปรง วันที่ 25 เมษายน ร่วมประชุมจัดทำแผนพัฒนาตำบลน้ำร้อน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อน วันที่ 25 เมษายน ลงพื้นที่รณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาไร่เดียว วันที่ 25 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมการประกวดเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำไร่ ระดับเขต ประจำปี 2566 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรผู้ได้รับการคัดเลือก วันที่ 26 เมษายน ร่วมจัดกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน โดยมีนายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการ ณ หมู่ที่ 8 บ้านบุมะกรูด งานอื่น วันที่ 12 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี เป็นประธานประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ครูอาสาสมัคร และนักจัดการงานทั่วไป วันที่ 18 เมษายน บุคลากรกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ร่วมประกาศเจตนารมณ์ นโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy วันที่ 19 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรีพร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีรดน้ำขอพรจากผู้เกษียณอายุราชการ เนื่องในวันประเพณีสงกรานต์ ณ กศน.อำเภอเมือง วันที่ 21 เมษายน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยาชาติ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมประชุม PLC ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ